ทุกอย่างต้องเป็น คุ้มเข้าใจป่ะสองฝ่าย บัวขาวเป็นตำนาน ซูเปอร์สตาร์ผมชอบมาก แต่เขาอายุ 42 ทุกนักมวยมีช่วงที่เป็น the peak prime peak ใช่ไหม
พีค ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เป็น 23 25 27 มันแบบเขาจะเสี่ยงความเสี่ยงเขาจะมากับชกกับชิงกิสมันเขาน่าจะชกกับ
รุ่นเดียวกัน
ตำนานอื่น ถ้าเกิด เราจะทำบัวขาวโอเคตำนานในตำนานกับตำนานผมสนใจโอเค
ไอตัวเส้น
แต่ you ต้องเข้าใจ คือแบบ ONE เป็นระดับสูงที่สุดทั่วโลก best of the best ผมถ้าเกิดอันนี้อันที่ฝ่ายอันนึงเป็น best of the best มวยสดอย่างเดียว ถ้าเกิด you ไม่เป็น the best of the best ตอนนี้นะ ไม่ใช่เมื่อก่อน ตอนนี้ต้อง best of the best มวยสด you ไม่มีทางชนะใน ONE ไม่มีทาง อีกอย่างหนึ่ง ONE ถ้าเกิดผมเอาใครนะ <laughs> ผมไม่เคยเจอที่แบบจ่ายไม่ได้ พูดอย่างนี้แค่นั้นเอง ถ้าเกิดคุ้มผมจะจ่าย100% 100%ผมจ่ายมากที่สุดทั่วโลก ไม่ต้องพูด ทุกศิลปะไม่ต้องพูด